เล่น Yone ดีกว่าวะคิดถึง Yone rune ก็ใช้ rune Precision นะครับเคียร์ต่อเป็น Conqueror ส่วนสองเป็นสาย Domination นะครับ บิดแข้งมีชีวิตอยู่ระวังโดนเวนนะจ๊ะ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะวอร์ดไว้ เสียวอร์ดยังดีกว่าเสียแฟต นี่มัน Ignite ทีมปะเนี่ยฮัลโหล Ignite สามคนไม่มี teleport ด้วย top lane ผมว่าผมโดนเกียร์หน้า one shot แน่แล้ว ยี่สิบสอง มาดิ เลเวลสองก่อนได้เปรียบ ชับ อุ้ยแทงว่าวไปไม่เป็นไรคุ้มละ นี่ไงล่ะ top lane Ignite มันต้องอย่างนี้ นี่จะเอารถเหรอนี่ นี่นี่หืมคุ้มว่ะ ถ้าโดน knock up นี่ Ignite ได้นะ knock up อุ้ย ใจเย็นๆใจเย็น หาป้อมได้นะ <laughs> เอาหายไปไหนละ ตายละ อุ้ยมัน Ignite ด้วย เลือด low ก็ไม่ยอมกลับบ้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเลนก้า top รอดปะ น่าจะรอดแหละเฮ้ยโคม่าสี่แล้วเนี่ยสวย ตังพอดีเลย Berserker มี W โอ้โหยังไงครับ เฮ้ย skill Q ป๊อปปี้เด้ง ยังยังยังไม่จบ Q Q โอ้โหเลนก้ามี stack มันเป็นแผนปะเนี่ยมัตยีโอ้โหโดนเคกำแพงอือหือโคตรเศร้าเลย อ้าวไม่กลับอ่ะ เอ้าเรียบร้อยชิง อุ้ย <gasps> เกือบตายมันแฟดมันแฟดมันแฟด มันแฟดไปละ เฮ้ยแฟดคิวอะมาวะสวย โอเคโอเคเฮ้ยถอยถอย เฮ้ยต้องได้แล้วป่ะช็อตนี้ <gasps> มีจุกว่ะ ผมว่าผมไป execute น่าจะได้นะป้อมตีแล้ว ไหม เออต้องงี้ดิวะ อุ้ย top solo queue อะ shutdown ด้วยสวยสวย มันไม่มี flash top lane ทุบมัน ว้าว ถ้ามันได้ไปยิดักได้นะ มีค่าหัวด้วยร้อยห้าสิบ เอาแล้วเฮ้ยคิวสวย shutdown ไป ยืน warp เราลงไปช่วย ไม่น่าทันแฮะเหมือนมีตัวไปถึงก่อนอะเยียน่าไปถึงก่อน no ไม่ได้ละ มันวอร์ดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เอาเด้มา มา โอ้ยเลนกลางตีชิบหายแล้วต้องแฟดเหรอ โดดมา โอ้โคตรแรงเลยเกือบตาย อยากเล่นโยเนเกลฟอร์สแต่มันมีเลนก้าว่ะออกชิลโบน่าจะคุ้มกว่าไม่เป็นไรเราจะเล่นโยเนเกลฟอร์ส เฮ้ยระวังเกียร์หน้าข้างหลัง โอ้โหเลนก้าเก็บหมดปะเนี่ยมาตายิคิว ปุ๊บฟับสวย โอ้โหไม่เป็นไร กลับบ้านออกของอ่ะ เพื่อคอนเทนต์เราอยากเล่นโยเนเกลฟอร์ส <laughs> ยังไงครับ top lane เฮ้ยเลนก้าข้างหลังเพื่อน ดึงไปแล้วผมวิ่งไปซ้อนทันปะวะ กำลังวิ่ง ได้ปะวะเลนก้าของเยอะอยู่นะ โอ้ย เอาเรื่อง เดี๋ยวจัดการให้เพื่อน หนึ่งรุมสอง เอ่อ จัดเลย เอา what the <laughs> มาดิ เอามาดิเพื่อน อ๋อทีเดียวเก็บหมดมาตะกี้ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเออสวย นี่แฟดหลบด้วย ป๊อปปี้ teleport มาอีกวิ่งยาววิ่งยาว โอ้โหมันจะวิ่งทันเหรอวะเนี่ย <laughs> โผล่มาดิ เฮ้ยอุ้ยเริ่มแรงแล้ว เออ รู้สึกเจ็บ เรนก้ามี ulti แน่เหรอ มาอีกแล้วเหรอ วิ่ง สวย โอ้โห top lane เอาเรื่องว่ะ หนึ่งรุมสอง <laughs> เอ่อ โอ้โห Holy shit เกือบละ แกปล่อยลิฟต์ปล่อยลิฟต์น่าจะได้สองป้อมว่ะ ชนได้สามทีมั้งมันตายสองตัวนะไม่มีใครมากัน โอ้โหลิฟต์ตัวนี้แม่งใช้โคตรคุ้มเลย ยาวไป <laughs> อีนี้แตกวะเนี่ยเฮ้ยมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง ผมกลับแล้วนะถอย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  ปิดแข้งก็มาเพื่อนไม่เอาอะผมไม่มีอะไรจะช่วยแล้ว ผมมีค่าหัวด้วยเฮ้ยป๊อปปี้มาชิบหายแล้วกู ไปแล้วโว้ย ลาก่อนไม่ยอมกลับอ่ะ แต่เราใช้ลิฟต์คุ้มมากเลยนะดูดิชนไปสามป้อม <laughs> กีน่ามันพิ้วนะเว้ย อาร์ค เดี๋ยวผมมันติเอ้า <laughs> โมเดไคเซอร์นี่คือแบบ ดันแบบไม่กลัวอะไรแล้วอะของมันเยอะแล้ว เฮ้ยดึงโดนมาเตอร์ยีลาก่อน <laughs> เดี๋ยวด้านล่างให้ เขายัง fight กันต่ออ่ะ โอ้ ulti เกียร์หน้าเต็มเต็ม โมเดไคเซอร์ไม่อย่างถึกอะ ดูดิ หาป้อมเลย เออกด W ไม่ทัน <laughs> shutdown ไปสามร้อย โอ้โห double shutdown ตายหมดครับจังหวะนี้ คุ้มไหมเนี่ย ใคร teleport มาวะ ป๊อปปี้ teleport กันป้อมอย่างนี้เหรอ อุ้ยเลนกา ulti ชิบหายแล้ววะ ไอ้หยา กระโดดมาเด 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 เอาเด มาได้ ไอ อี ละชิ้นต่อไปก็บัตเติร์ด เฮ้ยเพื่อนรอบอลลอนเลยวะยี่สิบนาทีกันนะเลนก้ากำลังไป เฮ้ยซาย่ายืนคนเดียวชิบหายไม่มี ulti เฮ้ยมีอยู่ แต่ก็ไม่รอดเออ เดี๋ยว กำลังไป โดนตีหมดเลย โอ้โหแล้วดู <laughs> โดน ulti ป๊อปปี้ กำลังไป เฮ้ยเอ้าตายเฉย ยังไงอะเอาบิทแข้งก็ได้ แฟดหมดเลย ไปเลย อ๋อ E หมดแล้ววะ <laughs> มาตายีเข้าไปในป้อมถอย เฮ้ยดึงสวยจัด จิ้ม ulti ulti จะขึ้นแล้ว อุ้ยมัน อ่าตาย <gasps> ไม่ตายวะ เฮ้ย ติดค่าหัวปุ๊บโดน shutdown แน่เลยวะ โอ้โหโดนติโดนต่อยโดนดึง <laughs> ไม่ได้ขยับ เรียบร้อยเกียร์หน้าได้ shutdown เฮ้ยเลนการตีวะโอ้มาตายี เอา <laughs> กระโดดไปหามาตายีตายเอง นั่นแน่บิ๊กแชงทำไรโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  อ๋อ โดนตีอีกแล้ววะ อาก หายไปเลยจิ้มโคตรแรง พอแล้วเพื่อน มันไปหาโมเดไคเซอร์หมดแล้วระวังนะเพื่อน เฮ้ยโมเดไคเซอร์โดนลุมช่วยด้วย กำลังเสริม โอ้โห อดทนไว้ ดูดิอยู่ในเกียวฟอร์สแม่งพุ่งโคตรไกล <laughs> ปกติ E มันก็ไกลอยู่แล้วนะ อี คิว อ่ะแม่งกดเกียวฟอร์สนี่คือแบบไปได้ทุกที่ แฟบ เฮ้ย triple ปะเนี่ย โอ้โห triple ว่ะจังหวะนี้ เฮ้ย เลนเลนก้าไปไหน เฮ้ย penta โยนี่ penta no <laughs> มันออกอะไรวะหน้ากากเผา เอาแล้วเว้ยขยันไฟกันจังเลย เฮ้ยรอบนี้ เอ ดี ซี ไม่ได้ยิงชิบหายแล้วถอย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  โอ้แตกหมด บอลลอนปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมอร์เดไคเซอร์ไปนู่นละ เฮ้ยเอาวะ เอาวะ แค่ เออ เอาวะคนนี้คอนด้า <laughs> โทษที หายกันหายกันแย่งกันไปแย่งกันมา <laughs> โอ้นี่โดน one shot ปะเนี่ย เฮ้ยรอดได้ไงโอ้โหพลังของการเดียน เก็บหมดดีมาตะกี้ อ้าวหายไปเลย <laughs> ฆ่ามัน เอาเว้ย โอ้โหโดนจุกละ เฮ้ยมันอยู่นี้เดี๋ยวผมจัดการเอง จ้าเอ๋เกลฟอร์ด <laughs> มอร์เดไคเซอร์มอร์เดไคเซอร์ อืม โดนดึงอีกโดนต่อยอีก โคตรจะซีซี เอาไม่ลงง่ายๆหรอก ดูดิ ถึกชิบหาย โดดมาเลนก็ เฮ้ยมันโดดใส่มอร์เดไคเซอร์วะ มานี่ วิ่งโอ้โหอันตีโคตรไกล <laughs> ดูดิ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น น่าจะเอ็นนั่นแหละ What the fuck minion minion โคตรเยอะ จี จี มาช่วยแล้วจ้า What <laughs> เอา ตายปะเหรอ สวย โยนี้หายด้วย ซ้อนล่างแป๊บ โยนี้ไปบน อุ้ยโอ้โหสวยวิกเตอร์ ไม่เป็นไรแลกได้อยู่ผมกำลังไปล่าง มาวะ อากัดไปช่วยล่างดิ เดี๋ยวไปอีกรอบนึง วนอยู่แต่เลนล่างเนี่ยทิตาน่าแม่งเกิดสุดละเจ็ดคิวเนี่ย เออ ทิสตาน่าแฟด กำลังไป น่าจะไม่รอดเงื้อมือของโยเนะผู้นี้ เฮ้ย มาวะ เอ่อ ไปช่วยล่างเดี๋ยว ช่วยล่างช่วยล่างกำลังไป อุ้ย teleport สวย ช่วยละไม่ช่วยละ อุ้ย จะหนียังไงที่หน้าถามจริง ตาย โอ้โห จากตรงนี้ไปตรงนี้โคตรไกล เฮ้ย นี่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  no flash no flash no flash อ้าว หิววอร์ดแล้วเราอะ <laughs> แค่เดินไปบัง แค่เดินไปบังก็จบแล้วอันตีมาละ ทิตาน่าอยู่ไหนวะ โอ้โห อุ้ย เอ้ย ตายวะ เอาไม่หมดยอมไม่หว่า จี จี